ห้า ยกขึ้นสูงๆ ค่ะ ยกสูงๆ เลย ห้า ห้าแล้วยัง
หก
เออ เก่ง <laughs> หก
หก 7
เพราะว่าถ้าเฮายกนี่บ่อยๆ เฮาจะมีแฮง เจ็ด ลองยกคนเดียวผ่อบ่
ตกมาแล้ว
ลองผ่อละอ่ะ แปด เอาเต้าตี้ได้อ่ะ แปด
แปด
เมื่อยแหละ ถ้าอยู่อันตี้หมอกายภาพหื้อวันนั้นได้อยู่เนาะ วันนี้มันอิดแหละ มันอ่อนแหละ มันใค่หลับแหละ แปด
เหนียวแล้ว
เจ็บ อันนี้เจ็บก่อ
เจ็บค่ะ
เอายามาทาแล้วกั๋นเนาะ เก้า หมอบ่ได้หื้อยาทา เดี๋ยวน้องไปผ่อยาตี้มันแก้ฟกช้ำ 10 อ่ะ ข้างนี้เสร็จแล้ว สบายก่อ เหยียดอี้เน่อ อ่ะ ต่อไปข้างปุ้น 10 นี่เนาะ อะไรที่เฮาต้องหมั่นยก ถ้าเฮาหมั่นยกนะ มันจะหายวุย อ่ะ ข้างเพได้เนาะ ก้อยๆ หน่อย มันเอียงเนาะ สุมาเต๊อะเน่อ ได้ก่อ โอเคก่อ ไปได้หลับเต๊อะค่ะ